สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ มาพร้อมกับคำว่าดูคลิปจบทำได้แน่นอนนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพามาดูวิธีการปะยางเรเดียลนะคะ แบบ steam เย็นค่ะ คือยางรถกระบะเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่ขึ้นแม่แรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่างของเราก็จะทำการถอดล้อนะคะ นี่ถอดด้วยบล็อกลมนะคะ ถอดเสร็จแล้วเราก็เอาไปจุ่มน้ำที่อ่างเงินล้านของเจ๊ตุ๊กตาเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้กำลังพลบค่ำนะคะกำลังแดด แสงแดดอ่อนๆยามแลงนะคะ นี่หลังจากนี้เราก็มาจุ่มดูนะคะว่า รั่วตรงไหนตรงไหน เห็นไหมเห็นหรือยัง เห็นหรือยังจ๊ะ เห็นแล้วนะคะ นี่เห็นไหม เห็นกันไหม ถ้ายางรั่วนะคะ เวลาเราเอามาจุ่มน้ำมันจะเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นไหม ฟองติดๆกันนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าฟองแบบห่างๆก็แสดงว่าไม่รั่วนะคะ เป็นแบบมวลอากาศเฉยๆนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแบบนี้เห็นไหม ชัดไหมคะ ช้าๆชัดๆนะคะ จะเป็นฟองแบบนี้ แต่ว่าเรายังไม่เห็นสิ่งที่เหยียบนะคะ เราต้องเอาขึ้นมาดูสิ่งที่เหยียบ หรือว่าสำหรับช่างใหม่ๆนะคะ อย่าลืมเอาชอล์กมามาร์กไว้นะคะ แต่ว่าเคสนี้เจ๊ตุ๊กตาหาชอล์กไม่เจอนะคะ ไม่เป็นไรจำเอาก็ได้นะคะ โอ้ยขอละปวดหัวแห้งเฮ็ดแห้งเสียได้พี่น้องอุปกรณ์ข่อย และใครที่มีคำถาม มีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีปะยางแบบ steam เย็นนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแบบไหนบ้าง ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปของเจ๊ตุ๊กตาได้นะคะ แล้วเจ๊ตุ๊กตาจะมาตอบเป็นคลิปวิดีโอค่ะ นี่ ถามได้นะจ๊ะถามได้ หลังจากนี้ช่างของเราก็จะมาเอายางนะคะ ขึ้นไป เพื่อที่จะปล่อยลมและทำการ กดยางให้ลงขอบ นี่ตามกันไปเลยนะคะ หลังจากนี้ช่างของเราก็จะทำการกดยางให้ลงขอบนะคะ นี่มีสองฝั่งนะคะ วิธีกดยางอย่ากดใกล้จุบยางนะคะ ถ้าใกล้จุบยางบางทีจะทำให้จุบยางเขาขาดหรือว่าเสื่อมสภาพได้นะคะ บางทีมันจะพังอยู่แล้วแต่มาพังเพราะเราอะไรประมาณนี้นะ ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ช่างมือใหม่ เสร็จเรียบร้อยก็ยกขึ้นเครื่องถอดยางนะคะ แล้วก็ใช้แขนของเครื่องถอดยางมาล็อกไว้นะคะ เห็นไหม แล้วก็เสียบเหล็กงัดยางลงไป จะงัดได้ไหมล่ะ แข็งมาก เดี๋ยว ดูแล้วไม่คือนะคะ ไม่คือ ต้องใช้น้ำนะคะ น้ำผงซักฟอกหรือว่าน้ำอะไรก็ได้ มาฉีดๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเหล็กงัดยางนะคะ ทีนี้ใช้เหล็กเทพนะคะ <laughs> เหล็กที่มีลักษณะโค้งงอนิดนึงค่ะ โอ้ยกะว่าอยู่มันคือบ่หมุนสร้างลืมเสียบปลั๊กเครื่องถอดยางพี่น้องโอ้ย เลยอีหลีสร้างข่อย เสียบแล้วก็หมุนนะคะ หมุนได้ ข้างล่างเราก็เสียบเหล็กงัดยางลงไปแล้วงานขึ้นแล้วก็เหยียบหมุนเหมือนเดิมนะคะ นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย หลังจากนี้เราจะไปดูแผลที่รั่วของยางนะคะ นี่เห็นไหมเขาเห็นแล้วนะคะ ทำการเจียยางด้วยบอสนะคะ มืดนะคะ ข้างในมันจะมืดๆก็ส่องไฟนิดนึงเจียไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ใครที่ชอบงานแบบนี้นะคะ งานช่างงานลุยงานเอาดองงานว่าง่ายๆ คืองานแบบสกปรกนิดนึงนะคะ ไม่ใช่งานสะอาดนะคะพี่น้อง ก็สามารถติดตามเจ๊ตุ๊กตาไว้ได้นะคะ แล้วจะไม่ผิดหวังค่ะ ช่างของเราก็ทำการทากาวนะคะ ทากาวบางๆ เสร็จเรียบร้อย รอกาวแห้งแล้วก็แกะ steam นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นแบบดอกเห็ดนะคะ เพราะว่ามันมีรูนะคะ รูใหญ่นะจ๊ะ แกะพลาสติกสีน้ำเงินออกนะคะ เห็นไหม ช่างเขากำลังแกะอยู่นะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในการแกะ จะแกะยากนิดนึงเพราะมันเหนียวมาก อย่าให้โดนฝุ่นนะคะ หลังจากนี้ก็ทำการทากาวนะคะ ทากาวที่ขาเห็ดนะคะ นี่แกะออกให้หมดนะจ๊ะ ทาเพื่ออะไรเพื่อให้มันลื่นๆนะคะ แล้วก็เหนียวติดไปนะคะ ตรงรูนะคะ แล้วก็ทำการแหย่จากข้างในออกข้างนอกแล้วพี่น้องเด้อต้องระมัดระวังในการแหย่ด้วยนะคะ หารูดีๆ บางทีแหย่ไม่ตรงเอียงซ้ายเอียงขวาก็ไม่เข้านะคะ ต้องให้มันตรงรูนะจ๊ะ ออกหรือยังพ่อใหญ่ออกมาหรือยัง พยายามอีกนิดนึงนะคะ มันไม่ตรงรูมันไม่โผล่นะคะ คือขามันไม่โผล่นะคะ โผล่แล้วนะคะ โผล่มานิดนึงเขาก็ใช้ครีมปากนกแก้วนะคะ คีบ คีบขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าดึงแรงนะ อย่าดึงแรงจนเกินไปมันจะหลุด มันจะขาด นี่ค่อยๆดึงออกมาแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่ ถ้าออกมาแล้วก็ทำการรีดด้านในนะคะ ถ้ารีดด้านในเสร็จแล้วก็ทำการ ตัดขาเห็ดนะคะ ต้องตัดออกนะพี่น้อง อย่าปล่อยให้มันกลางๆกิ่งๆอย่างนี้นะ ไม่ได้นะจ๊ะ นี่คือวิธีการปะยางอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีปะยางเรเดียลไม่ได้มีกฎตายตัวนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และแผลที่รั่วของยางนะจ๊ะ เพราะว่า steam เรเดียลก็จะมีทั้งธรรมดาแล้วก็มีทั้งดอกเห็ดนะคะ มีสี่เหลี่ยม มีกลม มีเป็นดอกไม้ มีเป็นแฉกด้วยนะคะ หลากหลายแบบ แล้วแต่จะเลือกใช้กันนะจ๊ะ ไม่มีข้อจำกัดใดๆในการปะยางนะคะ ขอให้กาวแห้งเป็นพอนะพี่น้องเด้อ อยู่แน่นอนจ้า หลังจากนี้เขาก็ทำการทากาวด้านในอีกรอบหนึ่งนะคะ รอกาวแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาประกอบยางกันนะคะ วิธีประกอบก็คือทา น้ำมันที่ขอบยางและขอบกระทะให้เรียบร้อยเพื่อที่จะให้มันลื่นเข้าง่ายประกอบง่ายนะจ๊ะ กดลงค่ะ กดลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ ลืมเปิดลมอีกแล้วพี่น้อง กดลงไปเรื่อยๆนะคะ ให้ยางเข้าไปคัดด้านในหรือว่าหลุดลงไปเลยก็ได้นะจ๊ะ นี่ช่างของเราก็ลืมเปิดลมตลอดเลยนะจ๊ะ เปิดแล้วก็หมุนได้ค่ะ เครื่องหมุน นี่หมุนๆนะคะ หลังจากนี้ก็ทำการงัดนะคะ งัดด้านล่าง ลงไปแล้วก็กดขอบยางนะคะ เพื่อที่จะให้ยางกดลงไปนะคะ ลุยเรื่อยแล้วพี่น้อง นี่หมุนนะคะ หมุนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ วิธีเข้าก็จะไม่ยุ่งยากนะจ๊ะ วิธีและขั้นตอนการปะยางก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากพี่น้อง เจ๊ตุ๊กตามีสิ่งดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้ทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นปะยางเรเดียล ปะยางแบบ steam เย็น steam ร้อน ปะยางรถไถ ปะยางรถบรรทุก ปะยางรถมอเตอร์ไซค์ เจ๊ตุ๊กตายินดีแบ่งปันนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะ บอกหมดไม่กักนะจ๊ะ ที่อื่นอาจจะไม่บอกหมดเหมือนเรา แต่ที่นี่บอกหมดแน่นอนจ้า หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ยกขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเติมลม แล้วก็ใช้สายอ่อนเติมลมเหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่ขึ้นเขาก็ยกขึ้นไปเพื่อที่จะให้มันอยู่ในลายตั้งนะคะ จะได้ขึ้นขอบง่ายๆนะจ๊ะ เทคนิคก็มีประมาณนี้นะจ๊ะ เจ๊ตุ๊กตาก็แข่งกับสายฝนไม่ไหวนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า